สวัสดีครับทุกท่าน ไทอุดรมาแล้วเด้อ นี่ ตอนนี้ แมคโครของเรากำลังขุดบ่อนะครับเป็นสระน้ำ เอาไว้สำหรับตกแต่งร้านเรา ร้านอาหารทุกที่ จำเป็นต้องมีบ่อน้ำ หรือเป็นสระน้ำ เอาไว้สำหรับ ตกแต่งเพื่อความสวยงาม แล้วก็จะได้เย็นตาเย็นใจ แบบ และพี่เพชรก็จะ ปรับพื้นที่ เอาดินขึ้นมาตากไว้ก่อน ใช้ดินจากที่เราขุดสระขึ้นมา เอามาทำเป็นเนิน เนินไว้แล้วรอให้ดินมันแห้งแล้วเรามากบอีกที มันจะได้แน่นและมันจะได้แห้ง สำหรับเป็นพื้นที่สำหรับทำโน่นทำนี่เราได้ นี่ตอนนี้แม่ครัวก็กำลังขุดทำงานอยู่ครับ และตอนนี้ก็เดี๋ยวเรามาตามดูเด้อ ว่าการพัฒนาในครั้งนี้ของไทอุดรมันจะเป็นยังไงครับ แต่พี่เพชรคิดผังไว้แล้วร้านในฝันพี่เพชรจะออกมาทรงไหนแนวไหน พี่เพชรมองออกหมดแล้วเดี๋ยว เอฟ ซี คอยดูคอยติดตามดูว่า มันจะได้ประมาณไหนเดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าความสวยงามระหว่าง ที่เรากำลัง ปรับ ตกแต่ง ว่า ผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันตอนนี้พี่เพชรก็อยู่เดินอยู่กลางแดดนี่แหละ กลางทุ่ง ก็ตอนนี้ก็แมคโครเพิ่งกำลังทำงานอยู่ตอนนี้ก็โอ้ วันนี้ อากาศเป็นใจ แดดดีครับวันนี้แดดดีแดดดี ไม่มีฝน ก็ถือว่าโอเค ตอนนี้ก็กำลังปรับขุดสระ เพื่อใช้ใน ตกแต่งร้านเรา แล้วก็ใช้ดินที่เราขุดขึ้นมาก็ ใช้ให้เป็นประโยชน์เอาไว้ถม แล้วก็เราจะหา ดินแข็งอีกชุดหนึ่งมาลง ทำเป็นถนนวิ่งเข้ามีลานจอดรถ จะมีลานจอดรถสำหรับลูกค้า แล้วก็มีซุ้ม ต่างๆแล้วก็มีสระน้ำ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนนี้แมคโครเพิ่ง เริ่มทำงานได้ประมาณ ยังไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ตอนนี้ก็เนาะ ค่อยๆปรับค่อยๆ ตบค่อยๆแต่งไปเรื่อย นี่เดี๋ยวตามดูเด้อ นี่ ตอนนี้เราก็อยู่ ในบรรยากาศ กลางทุ่ง อยู่กลางแดดเปรี้ยงๆส่วนสาวขอนแก่นก็ไปซื้อน้ำแข็ง กับข้าว เอามาไว้ทาน สำหรับตอนเที่ยงกัน ส่วนพี่โคกก็เฮาอยู่พุ่นนะ นู่นแม่โคก็ทำงานอยู่ครับนู่นเห็นไหม ทำอยู่ตอนนี้พี่เพชรก็โอ้เดินมาสามรอบแล้ว วนสามรอบแล้วเพื่อไปดูแต่ก็โอเค สวยครับ นี่เห็นไหมวันนี้อากาศเป็นใจ ฝนมาตก แดดออกตลอด นี่เห็นไหม ฝั่งนี้ก็จะเป็นวิวบรรยากาศ ท้องนา ส่วนอีกฝั่งนี้เพื่อนพึ่ง จะปั่นไปน่าจะหว่านข้าวเร็วๆนี้แหละ แล้วเรามาดูดูอีกสักหนึ่งเดือนข้างหน้านี้แถวนี้ก็จะเขียวไปด้วย ต้นโค้งต้นข้าวกันหมด ตอนนี้ก็เวลา บ่ายเดี๋ยวเรามาพักกินข้าวกัน
กี่โมงแล้ว
นี่ตอนนี้บ่ายสอง
โอ้ไวเนาะ
นี่วันนี้พี่เพชรก็มีผัดกะเพรา
ไอ้เฮียไอ้เฮีย
เนื้อไข่ดาว
อ้าว
โอเค กินข้าวกันก่อนเด้อพักกันแรงก่อนเมื่อกี้เดินไปรอบนึงก็โอ้ได้การอยู่เด้
เป็นไงนะ
พอได้พอได้อยู่
ไอ้กล้องไอ้อะทำร้ายหนู
โอเคสำหรับคลิปนี้ปิดคลิปหน่อยแล้วไปแล้วบ๊ายบาย
ไปร้อนมาก
เออไปแล้ว